ชื่อซีต้านพสิทธิ์แต้ศิริเวชนะครับ รับบทเป็นไทยวัดเกตครับในเรื่อง ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งๆนะครับ ซื่อตรงรักพวกพ้องมาก รักความยุติธรรมจะไม่ชอบเห็นใครโดนเอารัดเอาเปรียบก็จะเข้าไปช่วยครับ
เฮ้ยเปา มึงก็ใช้คนเป็นสิบรุมเด็กแค่สองคนเนี่ยนะ ถ้าใครรู้เข้า ได้อายเขาตายห่า หรือว่ามึงกลัวสู้เด็กไม่ได้
ไทยวัดเกตตัวจริงๆเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งที่แบบใหญ่มากของเชียงใหม่แล้วเนี่ยก็ยิ่งทำให้แบบกดดันมากว่าเราจะโหดได้เท่าเขาไหมดูมีบารมีได้เท่าเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ให้เปามันเดี่ยวกับน้องมันตัวตัว ใครเข้าไปเสือก ถือว่าเป็นศัตรูกับแก๊งวัดเกต
ครับก็ฝากด้วยนะครับหนังเรื่อง สิบหก ห้าว สิบเก้า เดือดนะครับก็เป็นหนังที่มีนักแสดงหน้าใหม่เยอะมากๆแล้วก็แอคชั่นในหนังก็รอดูได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะห้ามพลาด